ตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลยมาดูว่าทําไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันทิ้งามลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมากจนแม่ค้าบอกว่าเออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะ แนี้เราพึ่งลงดินไปเนี่ยประมาณ5วันเมื่อก่อนที่แปลงน,นี้เราใช้ปลูกอ้หญ้าแคนกูล่าซึ่งที่ถ้าปลูกหญ้าแคนกูล่าแล้วทําให้ดินมันเสียการปลูกผักเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนมันสูงดินก็แข็งมืนเดิมฮะเนี่ยดินแข็งมากนะแต่ดูฮะนี่คือพืชห้วันนะครับเขากินปุ๋ยแล้วรากเขาเนีสามารถหากินได้ปกติแล้วแค่เพียงระยะเวลาหวันดูสภาพต้นมะเขือเทศ จะให้สังเกตนะครับว่าดินไปเนี้ยมันเค็มด้วยเห็นไหมเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานดูขี้เกลือขึ้นเลยเน,นี้ยเนี่ยที่เราเก็บอยู่เนี้ยนะทั้งๆที่มันเก็บมานานเลยเนี่ยลูกของเขาเนี้ยมันจะผิวมันจะสวยมากจนแม่ค้าบอกว่าเออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะฮะเข้าใจไหมาทั้งๆท,ที่มันเก็บมานานนะครับตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลยมาดูว่าทําไม มะเขือเทศที่เนี่ยมันทิ้งงามทําไมผักนี่มันมันทิ้งงาม,ม,รงม,ม,งงามเราก็แนะนาว่าเราก็ใช้สาร,รนี้ในการปลูกปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเราก็แล้วแต่เนี่ยนะเมื่อรู้ว่าดีเนี่ยจะไม่บอกต่อใครก็จะแกะฉลากนั้นทิ้งนะฮะขอเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่นี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้รากออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอกต้องใช้คู่กับน้ำหยดครับจุดเด่นของเทคโนโลยีแบบน้ำหยดคือปล่อยน้ำออกมาคราวละน้อยๆทำให้ใช้เวลาในการให้น้ำนานสามารถกำหนดจุดปล่อยน้ำสู่รากพืชได้และช่วยให้พืชจเจริญเติบโตดีและมีผลผลิตมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการให้น้ำแบบร่องคูเล็กดังนั้นเทคโนโลยีแบบน้ำหยดจึงประหยัดน้ำกว่าระบบอื่น ถ้าคุณปูมะเขือเทศม่ได้แบบนี้นะให้มาซึาสตีมันถีบหน้าผมไปเลยแต่คุณต้องใช้ระบบน้ําหยดนะการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ไอสารปรับสภาพบินบานเย็นเราทําง่ายมากเลยแค่เราเอาน้านะฮะนะแะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นตัวเนี้ยผสมกับน,น้ําไปเลยเนี่ยเราไม่เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำไหนทีก็ได้เนี่ยแล้วก็ขยาวนี่เพราะเราใช้ระบบน้ําหยดแล้วเราก็เอาน้ําตัวที่มีสารของบานเย็นเนี่ยใส่ในท่อนี่เลยครับ ท่อตัวนี้เห็นไหมเนี่ยใส่ในท่อไปเลยเนี่ยใส่ในท่อทิ้งไปเลยพอเราเปิดน้ำปับ๊บไอสารปฏิภาพดินบายาเนี่ยมันก็จะไหลลงพืชทุกต้นเลยนี่คืออีกหนึ่งวิธีการที่ทําให้พวกเราเนี่ยลดต้นทุนได้หลายอย่างในการทําระบบน้ําหยดเชื่อไหมว่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบ3ไร่เนี่ยสองไร่กวฝาเนี่ยผมจะได้น้ําแค่ ชั่วโมงเดียวพอเลยครับพอแต่การปลูกผักเนี่ยจะให้งามแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดีนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นี่มะเขือเทศนี่เก็บมาได้เกือบเดือนนะครับแต่สภาพต้นเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บลูกเลยฮะดูนะฮะดูลูกนะฮะเ๋าจะเราจะพาลูกที่วัช้ได้แล้วฮะนี่ยดูดูลูกนะฮะด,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 ดกมากครับอันนี้คือมะเขือเทศตัวนี้เก็บได้แล้วนะฮะ และทำให้ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมากเป็นที่ต้องการของตลาดแปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณสี่พันต้นเราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะวันหนึ่งเป็นตันนะครับ,นนนนรบและถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วยไม่ต้องถามเลยรวยอย่างเดียวครับเกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับคือเทคนิคของมันอ่ะที่มันทำให้มะเขือเทศมันมันดกมันงามแบบนี้กม็มีอะไรมากเลยก็ใช้จต่เนี้ย ใส่ในสารน้ําหยดมาเลยตัวนี้ไม่ต้องเหนื่อยเราดูนะลากลากของต้นไม้ไหมมันก็หากินได้ง่ายเลยเห็นไหมฮะผิวมะเขือเทศอะ่ะสวยมากเลยนะครับฮะเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดสารปัิภาพดินนะบานเย็นฮนะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กดซับสไครต์นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง youtube บานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บ้านเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบ้านเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ